วาลินนะคะ แค่เธอพิมพ์ เราพูดให้เองบน Varoriya
ฉันคือพิมพ์ใจแค่คุณพิมพ์ ฉันพูดให้เองบน Varoriya
ราดานะคะ แค่เธอพิมพ์ฉันจะพูดให้เอง บน Varoriya
แค่คุณพิมพ์ ผมพูดให้เองบน Varoriya
เพียงคุณพิมพ์
เพียงคุณพิมพ์ ผมจะพูดให้เองครับ
แค่เธอพิมพ์ เราพูดให้เองบน Varoriya
เธอเว้นระยะเสียงได้ด้วยการเคาะวรรค ยิ่งเคาะมาก ยิ่งเว้นเสียงมาก รองรับหลายภาษาเลือกสำเนียงได้
日本語だとリンゴって言うんだよ。
นี่คือแอปเปิล
Yes, this is a apple.
한국어로는 이것을 사과라고 해요.
En français, cette chose est appelée une pomme.
รองรับหลายอารมณ์
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว
พอจะช่วยฉันเรื่องนี้หน่อยได้ไหมคะ
เรื่องนี้ฉันจะจัดการเองคุณวางใจได้เลย
ข้าไม่อาจให้อภัยกับความหยาบคายนี้ได้อีกแล้ว จงเตรียมกองทัพโดยเร็ว